ญาติพี่น้อง ลูกๆหลานๆและพวกเราไปอย่างไม่มีวันกลับ อันเป็นมรณนุสติเตือนพวกเราทั้งหลายว่า ชีวิตมนุษย์นั้น เมื่อเกิดมาแล้ว ย่อมมีแก่เจ็บตาย เป็นเช่นนี้ทุกผู้คน เพียงแต่ช้าเร็วต่างกัน อันเป็นไปตามกรรมตามบุญกุศล ที่แต่ละคนนั้น ได้บำเพ็ญประพฤติปฏิบัติเอาไว้ ในอดีตชาติและ ปัจจุบัน ท่านทั้งหลายครับ ขึ้นชื่อว่าความตาย ไม่มีใครที่จะสามารถ หลีกหนีเอาไปได้ วันนี้เป็นวันของคุณพ่อ ในวันข้างหน้า ไม่รู้ว่าวันไหนอาจจะเป็นถึงวันของพวกเรา แม้เราจะไปหลบลี้ที่ใด ไปซ่อนตัวที่ใด เราก็มิอาจจะหลีกหนีความตายได้ ดังที่บท ประพันธ์ที่นักกวีได้เขียนเอาไว้ว่า แม้ซ่อนกายในกลีบเมฆกลางเวหา ซ่อนกายากลางสมุทรสุดวิสัย จะซ่อนตัวในหุบเขาลำเนาไพร นับถิ่นใดผลตายนั้นไม่มี ถึงรูปงามละอลักษณ์สักเพียงไหน ที่สุดไซย่อมเน่าเหม็นเป็นเหยื่อหนอน ชีวิตนี้ไม่ดำรงคงถาวร ความม้วยมอนเท่านั้นคือความจริง ท่านทั้งหลายครับก่อนที่ร่างไร้วิญญาณของคุณพ่อ จะได้มอบให้ไปกับกองเพลิงในวันนี้ กระผม ขออนุญาตนำเรียนประวัติของคุณพ่อสุทธิวรนาม พอสังเกต ให้ท่านทั้งหลาย ได้รำลึกนึกถึงคุณงามความดีของคุณพ่อ ที่ได้ บำเพ็ญประพฤติปฏิบัติมาตลอดชั่วชีวิตของคุณพ่อให้ทุกท่านได้รับฟังพอสังเกตดังนี้ครับ คุณพ่อสุทธิวรนาม เกิดเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ณ บ้านเลขที่ เจ็ดทับหนึ่ง บ้านหนองแวง หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นบุตรของคุณพ่อสุธี คุณแม่บัวรีวรนาม มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งหมดเจ็ดคนดังนี้ หนึ่ง คุณพ่อสุทธิวรนามผู้วายชน สอง คุณแม่มะลิสิริเวช ปัจจุบันถึงแก่กรรมแล้ว สาม คุณพ่อสำริดวรนาม สี่ คุณแม่หนูเล็กชัยหงษ์ ห้า คุณพ่อวงเล็บวรนาม หก คุณแม่อนงวรนาม เจ็ด คุณแม่ทองเสี้ยนคำทองสุข โดยน้องๆของคุณพ่อสุทธิวรนามทั้งห้าคน ปัจจุบันได้ตั้งครอบครัวอยู่ณบ้านหนองแวง ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ในชีวิตวัยเยาว์ ด้วยคุณพ่อสุทธิเป็นบุตรชายคนแรก และเป็นบุตรคนโตของครอบครัว จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องทำหน้าที่ แบ่งเบาภาระ และช่วยเหลืองานของพ่อแม่แทบจะทุกสิ่งอย่าง นอกจากจะช่วยเหลือ การทำไร่ทำนากับคุณพ่อคุณแม่แล้ว คุณพ่อสุทธิ ยังมีหน้าที่ในการเลี้ยงดูน้องๆทุกๆคน คุณพ่อเป็นคนสุขุม มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีลักษณะจิตใจร่าเริงแจ่มใส เป็นคนขยันขันแข็งในการทำงาน หนักเอาเบาสู้ ไม่เคยปริปากบ่น ถึงความเหนื่อยยากใดๆ ให้ พี่ๆน้องๆได้ได้ยินสักคราเดียว จึงเป็นที่ไว้วางใจของคุณพ่อสุธี คุณแม่บัวลี และยังเป็นที่เคารพนับถือของน้องๆทั้งหกคนโดยตลอดมา คุณพ่อสุทธิวรนาม สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนวัดบ้านหนองแวง ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดระยะเวลาชีวิตวัยหนุ่ม คุณพ่อ ไม่เคยได้ออกไปทำงานต่างถิ่นณที่ใดเลย ยังคงยังได้ช่วยเหลืองานทางบ้าน กับคุณพ่อคุณแม่ และดูแลน้องๆตลอดเรื่อยมา เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ คุณพ่อสุทธิวรนาม ได้เข้าอุปสมบท เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย ณ วัดบ้านหนองแวง ตำบลหนองแก้ว อำเภอเมืองร้อยเอ็ด ได้บำเพ็ญประพฤติกิจของสงฆ์จนครบไตรมาส และได้ลาสิกขาบทออกมาช่วยเหลืองานทางบ้านต่อไป พอถึงวัยอันสมควร คุณพ่อสุทธิวรนาม ได้สมรสกับคุณแม่เวย วรนาม สกุลเดิม อารัญมิตร ปัจจุบันคุณแม่เวยได้ถึงแก่กรรมแล้ว คุณพ่อสุทธิและคุณแม่เวย ได้ให้กำเนิดบุตรธิดาร่วมกันห้าคนดังนี้ หนึ่ง นางสัมภาษณ์วามสิริ สมรสกับร้อยตำรวจโทโสพลวามสิริ ปัจจุบันตั้งครอบครัวและประกอบอาชีพส่วนตัว อยู่ที่อำเภอปากชมจังหวัดเลย สอง นายประกาศวรนาม สมรสกับนางมงคลวรนาม สกุลเดิมงามสนิท ตั้งครอบครัวและประกอบอาชีพส่วนตัวอยู่ที่ บ้านโนนขวาง ตำบลหนองใหญ่ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด สาม นางวาสนาทุมสิทธิ์ สมรสกับคุณอนันต์ทุมสิทธิ์ ปัจจุบันตั้งครอบครัว และประกอบอาชีพ ณ บ้านไม้ล่าม ตำบลเมืองเปลือย อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด และเป็นผู้ที่ทำหน้าที่หลักในการอุปการะดูแลคุณพ่อ สุทธิวรนาม สี่ ร้อยตำรวจเอกรุ่งศักดิ์วรนาม สมรสกับนางอิสราวรนาม สกุลเดิมมณีศรี ปัจจุบันร้อยตำรวจเอกรุ่งศักดิ์วรนาม ดำรงตำแหน่ง รองสารวัตรปราบปรามสภ.นาด้วง อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย ห้า ดาบตำรวจพรัญชัยวรนาม สมรสกับนางนิตยาวรนาม สกุลเดิมมณีกัน ปัจจุบันดาบตำรวจพรัญชัยวรนาม ปฏิบัติหน้าที่ผบ.หมู่งานป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรศรีสมเด็จ อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดระยะเวลาที่คุณพ่อสุทธิ และคุณแม่เวย ได้ใช้ชีวิตครองเรือนร่วมกัน ท่านทั้งสองได้ให้การอบรมเลี้ยงดูลูกๆทั้งห้าคน ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม มีความขยันอดทน ส่งเสริมให้ได้รับการศึกษาเล่าเรียนเป็นอย่างดี คุณพ่อเป็นคนขยันขันแข็ง ในการประกอบสัมมาอาชีพหนักเอาเบาสู้ หาเลี้ยง และสร้างฐานะครอบครัว ให้มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น ดังที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นประจักษ์ชัดแจ้งในปัจจุบัน ในด้านสังคม คุณพ่อเป็นคนที่มีความเสียสละ มีจิตใจโอบอ้อมอารี เป็นคนอารมณ์ดีมีอารมณ์ขัน เสียสละแบ่งปัน จึงเป็นที่เคารพรักของญาติพี่น้อง ลูกๆและหลานๆโดยทั่วหน้ากัน นอกจากนั้นคุณพ่อยังเป็นคนใจบุญสุนทาน มีจิตใจอันสูงส่ง มีความเลื่อมใสอย่างแรงกล้าในพระพุทธศาสนา ได้ร่วมกับผู้นำชุมชน เป็นแกนนำ ในการก่อตั้ง จัดสร้างวัดท่าแร่สามัคคี จนแล้วเสร็จสมบูรณ์ เพื่อให้พี่น้องชาวบ้านใกล้เรือนเคียง มีสถานที่ในการประกอบกิจกรรมต่างๆทางพระพุทธศาสนา ในด้านการศึกษา คุณพ่อ ได้ให้การสนับสนุนและบริจาคทุนการศึกษา เพื่อส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียนที่ได้จัดขึ้น ตามวาระต่างๆด้วยดีตลอดมา คุณพ่อสุทธิวรนาม เป็นผู้ที่มีอัธยาศัยไมตรี มีมนุษยสัมพันธ์ มีจิตใจร่าเริงแจ่มใส ชอบเพื่อนชอบฝูง รัก และสนใจในกิจกรรมนันทนาการต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กีฬา ศิลปะการต่อสู้ของไทย ทุกเสาร์อาทิตย์ คุณพ่อจะต้องรอดู รอชม และรอเชียร์ กีฬามวยไทยตลอดมาไม่เคยได้ขาด นักมวยในดวงใจของคุณพ่อคือ กิ่งซางต่อศักดิ์ลำพูน นี่คือยอดนักชกขวัญใจของคุณพ่อสุทธิวรนาม ฝนจะตกฟ้าจะร้องแดดจะออกถ้ากิ่งซางชกวันไหนคุณพ่อต้องรอ